สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกคนนะคะ พบกับคลิปที่ 4 แล้วนะคะ ประจำงวดวันที่ 2 พฤษภาคม 2568 ใกล้จะถึงวันแล้วค่ะ อย่าลืมนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เพราะว่าทั้งหมดที่เล่ามานี้ คือความฝันล้วนๆค่ะ ใช้เป็นแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลด้วยนะคะ สำหรับฝันแรกในคลิปนี้ค่ะ เป็นความฝันของพระนะคะ หลวงปู่ท่านนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลค่ะ ท่านฝันว่ามีผีผู้หญิงแก่ๆ ผมขาว มายืนอยู่ปลายเตียง แล้วบอกท่านว่าอีก 2-3 วันก็หายแล้ว จากนั้นผีก็บอกเลขค่ะ บอกว่า 750 ให้ซื้อเอา อยู่ในนี้แหละ 2 ตัวนะคะ หลวงปู่ท่านตีเลขเพิ่มคือ 23 ตามที่ได้ยินมานะคะ ฝันที่ 2 ค่ะ ผู้หญิงฝัน ฝันคืนวันพระนะคะ ในฝันกลับมาถึงบ้าน มาเจอเด็กคนหนึ่งกำลังทุบรถไถของผู้ฝันค่ะ ทั้งตีทั้งทุบรถ แล้วก็เอาทะเบียนรถไปโยนทิ้งนะคะ จากนั้นก็ขึ้นไปขับเล่น ผู้ฝันสั่งให้หยุดก็ไม่หยุดค่ะ ก็เลยจะไปตามสามี แต่พอไปตามนะคะ ก็ไปเจอกลุ่มญาติๆพากันรุมกินอะไรบางอย่างอยู่ ก็เลยเข้าไปดูใกล้ๆ เห็นเขากำลังกินศพคนอยู่ค่ะ เป็นศพผู้หญิงนะคะ ในฝันรู้สึกแปลกใจแล้วก็จะอ้วกนะคะ รู้สึกแบบจะอ้วกมากเลย ก็เลยสะดุ้งตื่น ทะเบียนรถไถคันนั้นก็คือ 1440 แรงม้า 393 นะคะ ผู้ฝันบอกออกแรงม้าบ่อยเวลาฝันถึงค่ะ และตัวผู้ฝันเองตีเลขเพิ่มจากการเห็นศพก็คือ 904 ค่ะ ฝันที่ 3 ผู้หญิงฝัน ในเรื่องจริงนะคะ ผู้ฝันได้ไปวัดไปถวายเพลพระ แล้วก็ไปเจอคนแก่นั่งอยู่หน้าศาลา เป็นคนแปลกหน้าไม่รู้จักไม่เคยเห็นมาก่อน มีลักษณะเหนื่อยล้านะคะ ผู้ฝันในความรู้สึกคืออยากจะเข้าไปทักไปถาม แต่ก็ไม่กล้าค่ะ เพราะว่ากลัวนะคะ ไม่ใช่คนรู้จัก พอกลับมาบ้านคืนนั้นก็เลยฝันถึงเลยค่ะ ฝันว่าเดินไปเจอคนแก่คนนี้ แล้วก็ไปถามเขานะคะ ในฝันเข้าไปถามว่ามาจากไหน หิวไหม แล้วก็เอาอาหารที่จะถวายพระนะคะ ไปให้คนแก่กิน พอกินเสร็จคนแก่ก็บอกเลขนะคะ ในฝันบอกเลข 226 กับ 207 ค่ะ ฝันที่ 4 ผู้หญิงฝันค่ะ ฝันถึงตาที่เสียไปแล้ว ในฝันตามาบอกว่า อย่าเอาแต่เนื้อไปให้สิ ให้เอาปลาไปให้แกบ้าง เพราะว่าที่บ้านเวลาทำบุญก็คือนำเนื้อนะคะ เนื้อต่างๆเนี่ยไปถวายพระ แกก็เลยมาเข้าฝันบอก ในฝันตาใส่เสื้อนะคะ ในวันที่เสียชีวิตเลยค่ะ ซึ่งเสื้อตัวนั้นมีตัวเลขอยู่ แล้วในฝันเห็นตัวเลขชัดเจนเลยว่าตาใส่เสื้อตัวนี้ เลขที่อยู่ในเสื้อคือ 142 กับ 140 นะคะ คุณตาเสียเมื่อตอนอายุ 89 ปีค่ะ ฝันที่ 5 เป็นผู้ชายฝัน เล่าฝันในคอมเมนต์นะคะ บอกว่าฝันว่าไปงานศพที่วัด เขาใช้โลงเย็นนะคะ แล้วโลงระเบิดค่ะ ผู้ฝันเห็นตัวเลขสีแดงๆที่ฝาโลงก็คือ 174 คุณผู้ชมอย่าลืมเอาไปตัดเล่นดูนะคะ ฝันที่ 6 เป็นผู้ชายฝัน ลักษณะเหมือนครึ่งหลับครึ่งตื่น ได้ยินเสียงมากระซิบข้างหู 027 ผู้ฝันเลี้ยงกุมารตาไข่อยู่ค่ะ ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นกุมารตาไข่มาบอกเลข อย่าลืมเอาไปตัดเล่นนะคะ 027 อาจจะมาอีกครั้งหนึ่งก็ได้ ฝันที่ 7 ผู้หญิงฝัน ฝันว่าไปงานเผาศพนะคะ บรรยากาศในงานคือร้อนมาก และพอจะเริ่มพิธีมีพระเริ่มสวดค่ะ คนก็เริ่มวางดอกไม้ จากนั้นมีการจุดประทัดนะคะ พอจุดประทัดปั้ง ฝาโลงก็กระเด็นลงมาข้างล่างเลย มองเห็นเลขที่ฝาโลงคือ 459 จากนั้นก็มีเสียงคนแก่ผู้ชายพูดขึ้นมาว่า สงสัยคนตายจะให้โชค ต้องมาแน่ๆเลยเลขนี้ ในฝันคนตายอายุ 59 ปีนะคะ เสียงลุงคนเดิมก็พูดขึ้นมาอีกว่า 60 ปีก็จะได้เบี้ยผู้สูงอายุแล้วนะเนี่ย ในงานมีคนมาขายล็อตเตอรี่ด้วยนะคะ ผู้ฝันก็ได้ซื้อนะคะ ในฝัน หาเลข 459 ไม่ได้ ก็เลยซื้อเลข 954 ค่ะ ผู้ฝันบอกว่าให้กันทะเบียนรถเอาไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าในฝันนั้นได้ขับรถคันนี้ไปงานศพค่ะ ทะเบียนรถก็คือ 2788 ฝันที่ 8 ค่ะ ผู้ชายฝัน รู้สึกนอนเหมือนยังไม่หลับสนิทนะคะ ได้ยินเสียงคนแก่พูดข้างๆหูว่า 40 กับ 72 เล่าฝันเอาไว้แค่นั้นเองค่ะ ลองไปเสี่ยงดูนะคะ ฝันที่ 9 เป็นฝันของคุณยายนะคะ คุณยายเป็นอีกคนที่ฝันแม่นมากๆของช่องเขยอีสานใต้ค่ะ เขาฝันว่ามีผู้ชายใส่ชุดขาวมาหาที่บ้าน มาเรียกให้ไปหา ยายเห็นก็เลยเรียกคนชุดขาวนั้นว่าอาจารย์นะคะ อาจารย์จะพาไปไหน และอาจารย์คนนั้นก็บอกว่าจะพายายไปดูที่เขาทำพิธีฟื้นคืนชีพคน ไปทำที่ฝั่งลาวนะ ยายก็ไปค่ะ พอยายไปถึงก็ไปเจอกับผู้ชายนะคะศพผู้ชายสองคนนอนอยู่ในโลง เขาก็ให้ยายถือไม้นะคะ เป็นเหมือนไม้เท้า แล้วบอกให้ยายชี้ไม้เท้าใส่ศพสิ พอยายทำตามศพผู้ชายสองคนนั้นก็ฟื้นขึ้นจริงๆค่ะ แต่ว่าตาหลุดออกจากเบ้านะคะ แต่ไม่ตาย พอฟื้นมาแล้วเขาก็บอกเลขยายเลยนะคะ บอก 177 จากนั้นยายก็นั่งช้างกลับบ้าน พอถึงบ้านช้างก็บอกเลขยายค่ะ ช้างพูดได้นะคะ บอกเลข 003 คุณยายบอกว่าอย่าลืมกลับกันเอาไว้ด้วยนะคะ 300 คุณยายที่ฝันนี่คืออายุ 63 ปีค่ะ และฝันที่ 10 ผู้ชายฝันค่ะ ฝันถึงผีพี่สาวที่เสียไปนานหลายปีแล้วนะคะ เสียไปตั้งแต่ผู้ฝันยังเป็นเด็กอยู่เลย ในฝันอยู่ที่บ้านหลังเก่า และพี่สาวก็มาหานะคะ มาเรียกผู้ฝันบอกให้ไปหา ผู้ฝันออกมาก็เห็นพี่สาวมากับเพื่อน แล้วพี่สาวก็บอกว่าเอามือมานี่จะเขียนเลขให้ พอยื่นมือให้ พี่สาวก็เขียนเลขให้ 3 ตัวค่ะ พี่สาวเขียนเสร็จเพื่อนพี่สาวที่มาด้วยกันก็เขียนเพิ่มให้อีก 2 ตัวข้างล่างนะคะ ตัวเลขที่พี่เขียนคือ 447 ส่วนเพื่อนเขาเขียน 86 ตอนเขียนใช้ดินสอเขียนนะคะ แต่ว่าตัวเลขออกมาเป็นตัวสีแดงๆค่ะ 47 ซ้ำกันหลายฝันนะคะ ลองเอาไปเสี่ยงดูค่ะ สำหรับความฝันที่นำมาเล่าก็มาจากทุกช่องทางโซเชียลที่แชร์กันเอาไว้อยู่แล้วนะคะ ขอบคุณเจ้าของความฝันอีกครั้งในที่นี้ด้วย แล้วก็คุณผู้ชมอย่าลืมใช้วิจารณญาณในการติดตามรับชมนะคะ การลงทุนมีความเสี่ยงค่ะ แอดขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ